สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใส่โค้ด Breakout นะครับ มีเพื่อนๆบางท่านเนี่ยบางคนเนี่ยก็ยังไม่ทราบนะว่าโค้ดที่ผมแปะเวลาทำ Breakout อะไรอย่างนี้ใส่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูนะครับ กด Breakout ที่เราเลือกก่อนนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เห็นป้าวาซาบิใช่ไหมครับ เห็นข้างล่างป้าวาซาบิใช่ไหมครับ นะครับ ก็กดข้างล่างป้าวาซาบิได้เลยนะครับ พอกดมามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ให้เพื่อนๆสังเกตมุมซ้ายล่างนะครับ มุมซ้ายล่าง มีคำว่าคัดลอกกับวางคู่ผสมนะครับ คัดลอกเนี่ยก็คือคัดลอกโค้ดนะครับ ส่วนวางเดี๋ยวผมวางให้ดูนะครับ กดคำว่าวางครับ อันนี้ผมสมมุติว่าคัดลอกมาจาก YouTube มาจาก ในกลุ่มอะไรอย่างงี้นะครับ นี่พอกดวางเซตทั้งเซตมันมาเองเลยครับ เราไม่ต้องไปจัดเนาะนะครับ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้ก็กดบันทึกเซตนะครับ แค่นี้เลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้เลยนะ นี่ครับ เราไม่ต้องเสียเวลาดูทีละตัวแล้วก็ไปจัดนะครับ ต่อไปมาดูสถานที่ถ่ายทำหนังบ้างตะกี้ผมคัดลอกของอีก Breakout หนึ่งนะครับ มันจะเอามาวางไม่ได้ ฉะนั้นต้องคัดลอกให้ตรง Breakout ด้วยนะครับ ง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ